กราบ1 2 3 4 5
ห้ามนับแล้วเฮ้ยมันเร็วเกินไป อ่ะพูดด้วย
พูดด้วยว่าอะไรพูดอะไร
ว่า ผมจะไม่คิดสู้เมียอีกแล้วครับ
ไม่มีคำนี้คำนี้ไม่มี
เมื่อวานพี่เป็นคนพูด
ไม่มีไม่มีไม่มีคำนี้ไม่มี
เมื่อวานพี่เป็นคนพูดว่าพี่จะพูดคำนี้
ไม่มีไม่มีคำนี้ไม่มี
พนมมือด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ปะแป้งเร็วๆปะแป้งเร็วๆเอามาทำไมจะบวชหรือจะแหกคนนาคอ่ะ
พนมมือด้วย ไม่คิดสู้เมียอีกแล้วค่ะ
โอเคครับโอเคครับ
ว่าอะไร
ไม่พูดฉันให้พูดตอนไหนเธอไม่
จะเล่นกับเมียใช่ไหม
เร็ว
หนึ่ง
1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก
จนกว่าเด็กจะพอใจ
เราคุยแล้วว่าใส่แป้งในมือเท่าไหร่ก็ได้แล้วปาทีเดียว
ไม่หนูจะเอา มือสองข้าง
ได้เอาสองข้างเอาขยะอย่างนี้ก็ได้ ขยะอย่างนี้ก็ได้ สงสารที่จังเลยต้องมีน้ำตามด้วยเอาสงสารผมไม่ได้จริงปะเนี่ย
พอใจยังไหมแม่ภาพประวัติศาสตร์นะ หนึ่ง สองสาม หอมชื่นใจ อย่าแข่งกับเมียที่หลังอ่ะเด็กได้รู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักให้อภัย ต้องรู้จักให้อภัยนะอย่าคิดแค้น รู้ป่ะเนี่ย
พูดไม่ได้แป้งเข้าปาก
เพื่อนหญิงพลังหญิงวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับเด็ก เธอต้องอยู่จนจบค่ะ